นี่จะพามาดู ดูอะไร ดูอะไรอ่ะ โอ๊ย นี่ต้นอะไร ต้นสาบเสือ คนเฒ่าคนแก่เขาว่า ห้ามเลือดได้ นั่นเลือดที่เป็นรอยมีด รอยอะไรข่วน รอยหนาม รอยข่วน ห้ามเลือดได้ ขยี้ขยี้แล้วมาโปะห้ามเลือดนะ คนเฒ่าคนแก่บอกมาอย่างนั้นนะ แต่ประเด็นบ่ได้อยู่ตรงนี้ ประเด็นบ่ได้อยู่ตรงต้นสาบเสือครับ แต่ประเด็นเฮาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู นี่ประเด็นของเฮาอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ หอย <laughs> หอยเชอรี่ครับ โอ้ย หลายตัว หนึ่ง อันนี้สองตัวคู่กันเลย สองตัว หลายตัวอยู่ นี่ พอได้กินอยู่ครับแบบนี้ แจ๋วเลย ครับ หอย มันอยู่ในลอดส่งน้ำเข้ามาครับ นี่ตัวใหญ่ เก็บไว้ไปลาบ ลาบหรือไปจี่ยังบ่รู้นะ เก็บไปก่อน หลายอยู่ครับทุกคน นู่นนะครับ โอ้ หลาย แถวนี้มันหายากอยู่เด้ บ่เหมือนแถวต่างจังหวัดต่างบ้านเฮาเนาะ ตามอีสานบ้านเฮามันหลาย หรือว่าบ่มีคือกันนี่นะ โอ้ย นี่ครับ นี่จับคู่กันอยู่เลย มันมากินไอ้ใบไม้ที่ข้อยฟันลงไว้วันก่อน กินจนนั่นหมดเลย ใบมันหลุดหมด เดี๋ยววันหลังต้องมาฟันลงไว้อีก ให้มันมากิน แล้วเราก็ได้จับมันไปทำกิน หอยจี่แกมเหล้า เขาว่างั้นนะ นู่นไข่มันเต็มเลย มีไข่พร้อมนี่ ไข่มันเต็มเลย โอ้ ได้หลายอยู่ทุกคน เกือบเต็มถุงแล้วนะ หรือว่าถุงมันน้อยก็เลยเต็มไว ใหญ่ๆ เนี่ย ครับ นี่ลูกใหญ่นี่ ได้แล้วครับทุกคน พอได้กินอยู่ มันบ่ค่อยหลายเท่าใด แต่มันก็พอได้กิน มีแต่ลูกใหญ่ๆ นี่ครับ หอยเชอรี่ เดี๋ยวขังไว้สักคืนนึงก็ให้มันคายขี้แล้วก็ทำการลาบครับ ครับ ไปแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ